พี่ยูโรกับพี่ตันตาล กินไหมครับ อาหารปลาครับผม อันนี้อาหารปลานะ อันนี้พี่ตันตาลเป็นผู้หญิงนะคะ พี่ตันตาลหลงมา พี่ตันตาลหลงมาอยากมาอยู่ที่นี่ก็เลยรับเลี้ยงไว้ อันนี้พี่ยูโร พี่ยูโรไม่ได้หลงมา พี่ยูโรนี่เอามาเลี้ยงค่ะ แต่ว่าพี่ยูโรนี่โตแล้วนะ แต่ว่าขาสั้นเฉยๆ พี่อโลโตแล้ว อันนี้พี่ตันตาลกับพี่อโล มานี่มา เร็ว ตัน ตันตัน <laughs> พี่โลมานี่มา พี่โล พี่ตาลทำไมเล่นกล้องจังเลยพี่ตาล อ้าว <laughs> มันมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย หืม เอาพี่โล พี่ยูโร <laughs> พี่ตาลทำไมแสนรู้จังเลยพี่ตาล ตาลจะไปไหนพี่ตาล หืม